สวัสดีครับ ที่นี่ Nissan กรุงไทยยูสคาร์นะครับ ผมเซลแซมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง นะครับ พิกัดอยู่แถวรามอินทรากมที่ เจ็ด ตรงนี้เองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเกตวอลมอเตอร์สำหรับ Nissan กรุงไทยยูสคาร์นะครับ เป็นบริษัทที่ให้เช่าในส่วนของกลุ่มรถหมดสัญญาเช่าที่ให้หน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจนะครับ หรือว่าทางด้านภาคเอกชนนะครับ ก็เช่า สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะครับ รถหมดสัญญาก็ส่งกลับคืนมานั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็นรถ ยูสคาร์ส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็จะมีรถบางกลุ่มนะครับที่จะยังเป็นแบบรถใหม่ป้ายแดงนะที่เป็นรถค้างสต็อกนะครับ ยังไม่มีการจำหน่ายก็มาปรับลดราคา ปรับลดราคาลงด้วยนะ อย่าง Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลุ่มรถยูสคาร์เนี่ยจะมีเป็น Mitsubishi นะครับ เป็น Pajero นะครับ มี Xpander มีค่อนข้างเยอะหลากหลายนะ มี Nissan Kicks นะครับ แล้วก็กลุ่ม Toyota Honda นะครับ ที่เป็นกลุ่มรถ Altis นะครับ แล้วก็ Jazz ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้นะครับทางด้านหน้าโชว์รูมเนี่ยจะจอดรถอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในสต็อกใหญ่เนี่ยจะมีรถจอดแน่นอยู่เกือบ สองพัน คันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีกลุ่มรถที่คัดเลือกออกมานะครับ เพื่อมาจอดบริเวณโชว์รูม แต่ถ้าใครแบบว่าเอ๊ะมีรถอยู่ประมาณนี้ไม่จุใจไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของโกดังกันนะครับ ในส่วนของ warehouse ในสต็อกนะครับว่ามีรถอะไรบ้างเกือบ สองพัน คันนะ แต่ว่าวันนี้นะครับผมพามาดู รถที่เพิ่งเข้าได้สักระยะหนึ่งนะ จะเป็นในส่วนของ Nissan march นั่นเองนะครับ ตอนนี้มี สอง คันนะครับ มีเป็นสีแดงคันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบสีขาวนะอ่ะราคาแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตำหนิมีการแตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ต่างกันไม่เยอะนะครับ อย่างสีขาวคันนี้นะครับ ราคานะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญได้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า แบบนี้ด้วยนะอ่ะใครหาสีขาวนะครับ น่าจะถูกใจแน่นอนเลยกับ Nissan march นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของ Nissan march เหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ กับคันนี้เป็นสีแดงนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แตกต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท แต่ทั้งสองคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะ อยู่ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมในส่วนของคันนี้ก่อนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สีแดงจะออกแดงแป๊ดเลยไหม ไม่ใช่นะ น่าจะบอกออกประมาณแบบแนวสีแดงเลือดหมูนะครับ สภาพนะครับโดยรวมสวยมากๆนะครับ รถเลขไมล์ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ผมว่าน่าจะแบบ โอเคเลยแหละ แล้วก็ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยานะ สอง แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถโฉมปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆนะ ใช้งานในเมืองผมว่าน่าจะค่อนข้างคล่องตัวนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์นะครับของ Nissan March ผมว่าไฟท้ายเขาค่อนข้างสวยนะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ประหยัดน้ำมัน Eco Car นะ ไฟหน้าถือว่าสวยนะครับ ด้านหน้าถือว่าโอเคเลยนะครับ ใครมองหาอยู่กับความเป็นรถที่ city car นะ เครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ปัญหาไม่จุกจิกนะครับ สภาพดีๆ รถพร้อมใช้งาน เก็บงานเก็บรายละเอียดมาและเบื้องต้นพอสมควรนะ ลูกค้าลองมาชมเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งต้องบอกว่า ร้องว้าวแน่นอนนะอ่าสำหรับคันนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน ไม่ใช่ สองหมื่นสี่ สองแสน สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นแบบสีแดงเลือดหมูแบบนี้สภาพโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยเลยภายในนะครับ นี่ ได้มาเป็นแบบเบาะผ้านะครับ การเล่นดีไซน์ของเขาลายกราฟิกนะ อ่าสวยไม่หยอกนะครับ สภาพภายใน ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เบาะไม่ไม่ยุ่ยนะครับ ไม่ไม่ย่นนะ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้แค่แบบประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคกับราคาประมาณนี้ ผมว่าในส่วนของป้ายแดงไม่แน่ใจเรื่องราคานะ แต่ว่ามือสองณตอนนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แม่ย้ำบ่อยเหลือเกิน ราคาได้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูสีแดงคันนี้ก่อนนะอึ๊บอืมผมเข้ามา ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็เห็นไหม นั่งสบายนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างขวาง ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน กุญแจเป็นการสตาร์ทแบบนี้นะ อ่า อึ๊บนะครับ พอเสียบเข้ามานะครับ เห็นไหม หกหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถใช้งานในเมือง ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ขับสบายนะ เมื่อกี้ลองขับดูแล้ว ระบบแอร์นะครับ สามารถปรับได้นะ ปรับความเย็นความอุ่นได้นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ขึ้นลงบริเวณนี้ถือว่าให้ออปชันมาดีนะครับ ดีระดับหนึ่งเลยนะ เกียร์ออโต้แล้วด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ ตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าทำออกมาแล้วไม่ขี้เหร่นะ เครื่องเสียงนะครับ ระบบวิทยุก็มีมาให้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ สามารถใส่แผ่นซีดีได้อยู่นะ แล้วก็ปรับ ระบบเสียงอะไรบริเวณด้านข้างคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็ ออกมาได้โอเคเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ราคาย่อมเยาในส่วนของประตูนี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของออโต้หนึ่งบานนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ภายในกว้างขวาง นั่งสบายนะครับ แล้วก็ผมว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะคล่องตัว นะ ใครมองหาอยู่นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีแดงนะ แต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ก็ขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แตกต่างกันหน่อยนึงนะครับ เรื่องสีนั่นเองนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ เปิดปิดกระจกบริเวณด้านนี้ถือว่าโอเคนะครับ ผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ก็ น่าจะกว้างขวางพอสมควรนะครับ นั่งได้โอเคอยู่แหละนะ ได้ประมาณอีกสามท่านด้านท้ายนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งช่องตรงคอนโซลนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ perfect พอสมควรนะครับกับราคา แล้วก็ในส่วนของตอนท้ายนะครับ คันนี้นะครับน็อตเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตไม่มีขยับถือว่าโอเค แต่คันนี้นะครับ จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับสำหรับด้านล่างด้านท้ายนะแต่ผมขออนุญาตเปิดนิดนึง จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ อันนี้ขออนุญาตแจ้งกันก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่มีตำหนิมานะครับ ถือว่าโอเคมากๆระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครมองหาอยู่คันนี้ได้ราคาที่ย่อมเยาว สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับราคาที่บอกไว้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ การนั่งการอะไรถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่ารถมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรนะ แล้วก็ ไมล์น้อยด้วย หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองอะมาถึงอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรถสีขาวเป็น Nissan March เหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแพงกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะ แล้วก็ปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับ ได้ล้อแม็กมาแล้วนะครับ เพิ่มเติมเนี่ยคือแต่งเรื่องล้อแม็กมานะครับ มีคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมมาให้นะครับสำหรับด้านท้ายคันนี้จะมียางอะไหล่มาให้นะครับ ราคาก็เลยขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาต ปึ๊บแหม เขาเรียกว่าไง เปิดประตูก่อน นะครับ อึ๊บนะสำหรับด้านท้ายนะครับคันนี้ก็คือที่บอกไว้จะมียางอะไหล่เพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าคันสีแดงจะไม่มีนะอ่ะสภาพโดยรวมสวยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ สภาพดีเลย คันนี้เลขไมล์น้อยเหมือนกัน แต่ว่าเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูในส่วนของเลขไมล์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอึ๊บ เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วสภาพเหมือนกันเลยนะครับ ความกว้างความ เป็น march นะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ตำหนิแทบจะไม่มีเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเลขคันนี้เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ปุ๊บฮะ คันนี้ขยับไมล์เยอะหน่อยหนึ่งนะครับ เป็น เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะ ใครมองหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับ เครื่องสตาร์ทติดแบบแม่โอเคเลยนะ ก็ คันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงมาให้แล้วนะครับ เป็นรถหมดสัญญานะครับของทางนิสสันกรุงไทยนะครับ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีความแตกต่างเรื่องราคานิดนึงนะครับ ก็สภาพถือว่าดีเอาเป็นว่าเลือกที่สีละกันเนาะ มีสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงราคาแตกต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้ามีการผ่อนชำระก็อาจจะแพงกว่าอีกประมาณ สองถึงสามร้อย โดยประมาณนะอ่ะใครมองหาสีขาว สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สี แดงแบบนี้นะครับ เป็นออกแนวเลือดหมูเนาะ ก็ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แตกต่างกันเลยนะ แตกต่างกันนิดเดียวเรื่องราคานะ ผ่อนแพงกว่ากันน่าจะหลักร้อย สองสามร้อยบาทนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าใครชอบสีไหนละกันนะ มีสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงแบบนี้มีสองคันนะ ราคาไม่แตกต่างกันเลย ซื้อเงินสดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ พี่ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะ สามารถที่จะ เลือกในส่วนของไฟแนนซ์ที่ ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ พิกัดนะ รามอินทรากมเจ็ดตรงนี้นี่เองนะครับ อยู่ด้านหน้าถนนใหญ่เลยเดินทางมาไม่ถูกก็ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง นั่นเองอ่ะเลขไมล์ หกหมื่น กิโล เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลน้อยมากๆ รถปี สองพันสิบเก้า กับนิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับ ผมที่ปรึกษาการขายเซลแซมนะครับ เบอร์โทรย้ำอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ เดินทางมาไม่ถูกไงก็โทรมาเลยนะ บอกว่า แม่แซมจะมาดูรถแถวรามอินทราอยู่ตรงไหน ติดถนนใหญ่เลยนะครับ หรือไงก็โทรมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวส่ง location ใน ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ ให้นะครับ ก็ อยากเดินทางมาดูก็ได้เลยนะครับ ก็โทรแจ้งกันนิดนึงนะครับ เผื่อว่ารถยังอยู่ไหมจองแล้วหรือยัง เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาได้สักระยะหนึ่งนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ